ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเปรียบเทียบ ประสิทธิภาพของอินเวอร์เตอร์แบบ หม้อแปลงความถี่ต่ำนะฮะหรือว่าอินเวอร์เตอร์ หม้อแปลงที่เราประกอบ ใช้งานกัน นะครับที่เรานำมา DIY ซื้อบอร์ดซื้อหม้อแปลงมาประกอบนะฮะตัวนี้นะมันอยู่ด้านหลังบอร์ดนี้นะ นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวที่ผมมีอยู่เนี่ยในการทดสอบเปรียบเทียบ กับ อินเวอร์เตอร์ แบบไฮบริดหม้อแปลงความถี่สูงหรือว่า บางท่านอาจจะเรียกว่าอินเวอร์เตอร์แบบ switching นะฮะหม้อแปลงความถี่สูงหม้อแปลงลูกเล็กๆนะครับ ทำงานที่ความถี่สูงนะ ก็อินเวอร์เตอร์ทั้งสองชนิดเนี่ยนะครับมันมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะ ผมไม่ได้นำมาขิงกันนะจะนำมา ทดสอบให้เพื่อนๆไว้ เป็นข้อมูลนะสำหรับเพื่อนๆเนาะ นะครับ ซึ่งถ้า เพื่อนๆอยากได้ switching ขออภัยไม่ใช่ switching ขออภัยอ่าอินเวอร์เตอร์ที่รับแรงกระชาก จากเครื่องใช้ไฟฟ้า รับแรงกระชากได้ดีเนี่ยนะครับไม่พังง่ายก็คง อ่า จะมอง ที่ switching หม้อแปลงความถี่ต่ำหม้อแปลงลูกใหญ่ๆเป็นอันดับต้นๆเนาะนะครับก็จะรับแรงกระชากของโหลดได้ดีนะครับไม่ค่อยเสียหายง่าย ส่วน อ่า switching switching อีกแล้ว <laughs> อินเวอร์เตอร์ ที่เป็นแบบ switching หรือว่าอินเวอร์เตอร์ อ่าหม้อแปลงความถี่สูงนะครับก็พวกนี้ถ้าถ้าเป็นใน อ่า เมื่อสัก สองสาม ปีที่แล้วมัน ค่อนข้างที่จะเปราะบางนะ อ่าอินเวอร์เตอร์พวกนี้นะครับเนี่ยอินเวอร์เตอร์อย่างเช่นตัวนี้เป็นไฮบริดเนาะเนี่ยอินเวอร์เตอร์พวกนี้นะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันพังค่อนข้างค่อนค่อนข้างง่ายแต่ว่า มาปัจจุบันเนี่ยผมว่าเขาได้มีการปรับปรุงพัฒนาปรับปรุงใหม่นะนะครับซึ่ง อ่าตัวเนี้ยผมก็ใช้งานกับโหลดทุกอย่าง นะครับระบบสิบสองโวลต์ใช้กับแอร์ ใช้กับแอร์ใช้กับพวกเครื่องมือช่างสว่านอะไรไม่ก็ใช้ได้นะใช้มาประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้ว ก็ไม่มีปัญหานะครับส่วนตัวนี้จะเป็นไฮบริด on off grid เป็น รุ่นที่กำลังได้รับความนิยมตอนนี้เลยราคา หกพันสองร้อย วัตต์ ราคาประมาณหมื่นต้นๆนะซื้อในในร้านค้าออนไลน์ใช้โค้ดส่วนลดแล้วเหลือ แปดพัน เก้าพัน กว่าบาท นะครับ หกพันสองร้อย วัตต์เต็ม อ่ามี ภาค on grid ห้าพัน วัตต์นะ off grid หกพันสองร้อย วัตต์มี เอ็ม พี พี ที หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์รับ แรงดัน จากแผงได้ถึงห้าร้อยโวลต์นะครับประสิทธิภาพเขาเคลมว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะอ่า ประสิทธิภาพตัวเครื่องนะประสิทธิภาพ ทางฝั่ง เอ ซี อ่ะนะครับ ก็เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูว่าได้หรือเปล่า นะฮะส่วนอินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงเนี่ยประสิทธิภาพการแปลงไฟ ดี ซี เป็น เอ ซี จะอยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขึ้นอยู่กับชนิดของหม้อแปลงด้วยขึ้นอยู่กับหม้อแปลงด้วยว่า พันมาดีแค่ไหน พวก เหล็ก ที่เอามาทำหม้อแปลงอะไรพวกนี้มีผลชนิดลวดชนิดเหล็กนะลวดอลูมิเนียมก็อาจจะประสิทธิภาพต่ำหน่อยอะไรเงี้ยประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะทดสอบด้วยโหลดตัวนี้ นะครับ เป็นเตารีดนะเตารีดเป็นเตารีดผมแกะเอาคอยเอา อ่าชุด ความร้อนมันนะฮะ มาทำเป็นโหลดนะอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย วัตต์ตัวนี้ ก็เดี๋ยวจะเทียบกันเลยว่า ใช้อินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงเนี่ยนะครับอันนี้เปิดใช้งานอยู่นะต่อสายมาจากข้างหลังนะครับ สายมาจากอินเวอร์เตอร์หม้อแปลงคือสายปลั๊กตัวนี้ นะครับเวลาดึงโหลด เวลาจ่ายโหลด สองพัน วัตต์เนี่ยมันจะดึงกระแสจากแบตกี่แอมป์ นะครับ แล้วก็ อินเวอร์เตอร์แบบ switching ตัวนี้นะฮะหรืออินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงความถี่สูงจ่ายโหลดตัวเดียวกัน นะครับ ใช้แบตชุดเดียวกัน มันจะดึงกระแสจากแบตกี่แอมป์นะครับแล้วเดี๋ยวนำมา ลองคำนวณประสิทธิภาพคร่าวๆว่า อินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงตัวเนี้ย กับอินเวอร์เตอร์แบบ หม้อแปลงความถี่สูงตัวเนี้ย มีประสิทธิภาพแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ ตัวเนี้ยผมต้องบอกก่อนนะอินเวอร์เตอร์หม้อแปลงที่ผมประกอบตัวเนี้ยนะฮะสี่สิบแปดโวลต์ บอร์ดมัน สามพัน วัตต์แต่หม้อแปลงมัน สี่ถึงห้าพัน วัตต์นะเป็นหม้อแปลง ของ A อ่าของ ยู พี เอส ยี่ห้อ เอ พี ซี ซึ่งประสิทธิภาพของของหม้อแปลงเขาค่อนข้างดีเลยนะอ่าสำหรับ ยู พี เอส ยี่ห้อนี้นะครับ ก็อยู่ที่ราวๆ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่าแต่ว่าไอ อินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงเนี่ยถ้าเราใช้โหลดเยอะๆวัตต์สูงๆอ่า การแปลงประสิทธิภาพการแปลงพลังงานมันก็จะต่ำลงไปอีกนะครับถ้าใช้วัตต์อย่าง หนึ่งพัน วัตต์อาจจะมีประสิทธิภาพ การแปลงพลังงานอยู่ที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่เราใช้ สามพัน วัตต์ประสิทธิภาพการแปลงพลังงานอาจจะลดลงเหลือ อ่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่า อันนี้เป็นเป็นข้อเสียของหม้อแปลงเนาะ อ่าประสิทธิภาพมัน มันจะสู้พวก อินเวอร์เตอร์ แบบนี้ไม่ได้ จริงไหมนะครับ เดี๋ยว ผมจะทดสอบให้ดู อ่ะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเอาโหลด นะฮะตัวนี้เดี๋ยวทดสอบตัว ตัวนี้ก่อนนะฮะ อินเวอร์เตอร์แบบ อ่า switching ก่อนนะครับ ผมจะเอาโหลดเนี่ยเสียบปลั๊กนี้นะฮะเป็นของอินเวอร์เตอร์ switching นะเราดูว่าเดี๋ยวจะดูว่าโหลดกินไฟกี่วัตต์เพราะว่าเดี๋ยวจะเอามาคำนวณ อ่าประสิทธิภาพนะครับ ก็เดี๋ยวเสียบดูก่อนว่าโหลดกินกี่วัตต์นะฮะ เสียบเข้าไปที่ปลั๊กนี้นะ อันนี้ ยังเป็นศูนย์วัตต์นะ เพราะว่าไม่มีโหลดอะไรนะครับ เสียบเข้าไป อ่า เอาที่ สองพัน ห้าร้อยแปดสิบ แล้วกันนะ มันอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม นะ ครับ ก็ โหลดกินไฟ สองพันห้าร้อยแปดสิบ อ่า ก็ โหลดเนี่ย ไม่ว่าจะใช้กับ อินเวอร์เตอร์ switching หรือว่าอินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงเนี่ยมันกินไฟเท่ากันนะครับ กินไฟพอๆกัน เพราะนั้นเอา สองพันห้าร้อยแปดสิบ มาตั้ง นะครับ ทีนี้เราคำนวณหาประสิทธิภาพนะฮะ เราต้องเอา อ่า กำลังวัตต์ทางหม้อแปลงอะนะครับ มามาหารนะ กำลังวัตต์ เออไม่ใช่ไม่ใช่ขออภัยกำลังวัตต์ที่อินเวอร์เตอร์กินจากแบตเตอรี่นะครับ อ่ากำลังวัตต์ที่ อันเนี้ยจะเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ใช่ไหมกินไฟทาง สองร้อยยี่สิบ อ่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ตัวนี้ จะกินด้านล่างนี้จะกินจากแบตนะฮะ แบต สี่สิบแปด โวลต์ อ่าเราจะเอาเราจะหาว่าอินเวอร์เตอร์มันกินแบต กี่วัตต์นะครับ เพื่อมาคำนวณประสิทธิภาพนะ ก็ต้องดูที่ อ่ะดูที่ตรงนี้เลยนะฮะมิเตอร์ตัวนี้ มันจะมี ตอนนี้มันติดลบอยู่ เพราะว่ามันมีการกิน standby ของอินเวอร์เตอร์สองตัวเนาะ นะครับ ติดลบ ติดลบอยู่ สามสิบเอ็ด วัตต์ แต่ว่ามันก็ยังมีการชาร์จอยู่หน่อยๆ แต่ว่าเราเอาตรงนี้เอาแบบหยาบๆ ไม่ต้องละเอียดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาวัตต์ จากมิเตอร์ตัวเนี้ย นะครับ ไปคำนวณ จริงๆแล้วมัน มันมีมันมี เอาแบบหยาบๆแล้วกัน มันก็ไม่ต่างมากจริงมันมีแบตอีกชุดหนึ่ง ก็คิดแบบหยาบๆแล้วกัน มันจะคิดแบบหยาบๆประสิทธิภาพ กลัวประสิทธิภาพมันจะไม่ตรงเนาะ เอายังไงดีเอ่ย เดี๋ยวผม ผมถอดแบตให้มันเหลือชุดเดียวดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันมีแบตตัวนี้ขนานอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวถอดปลั๊ก อ่า เอ็กซ์ ที หกสิบ ออกก่อน อ่ะ เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อน อ่ะ ครับตอนนี้ผมถอดไอตัว แบตเตอรี่ชุดนี้ออกไปแล้วนะฮะที่มันขนานอยู่ อ่าเพราะว่าไอแบตชุดเนี้ยมันไม่ได้ผ่านมิเตอร์ตัวนี้เนาะมันใช้มิเตอร์ตัวนี้อยู่ ถ้ามันมีขนานอยู่เนี่ยเดี๋ยว อ่ามันจะคือการคำนวณมันจะไม่ตรงนะครับก็เลยเอาออกให้มันเหลือแบตชุดเดียวผ่านมิเตอร์ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ มันจะได้คำนวณออกมาได้ได้ได้ใกล้เคียงที่สุดนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาทดสอบไอตัวอินเวอร์เตอร์หม้อแปลงก่อนแล้วกันเนาะปลั๊กนี้นะปลั๊กขาวๆนี่นะเดินมาที่นี่ นะครับ ก็ กำลัง ของโหลด นะฮะเรารู้แล้วก็คืออยู่ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบ ทีนี้สิ่งที่เราต้องการรู้คือว่าอินเวอร์เตอร์กินแบตเท่าไหร่นะครับ อินเวอร์เตอร์กินแบตสี่สิบแปดโวลต์เท่าไหร่นะฮะก็เดี๋ยวดูจากตัวนี้เลยนะครับมิเตอร์มันอาจจะหยาบหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นระดับกิโลวัตต์เนาะ อ่ะเสียบโหลดนะ นะครับเสียบโหลดนะครับ อ่า นี่นะฮะ สามพันเนี่ยนะสามจุดหก อ่า สามจุดหกสอง กิโลวัตต์ สามพันหกร้อย สามพันหกร้อยยี่สิบแล้วกัน อ่า อ่าคิดที่ สามพันหกร้อยยี่สิบ วัตต์เนาะเพราะว่ามันมีสวิงขึ้นสวิงลงอยู่ นะครับ สามพันหกร้อยยี่สิบ วัตต์ นะแล้วดูดูดูอีกทีหนึ่งดูว่ากระแสกี่แอมป์ด้วย ใส่กระแสเข้าไปเจ็ดสิบแอมป์ สามพัน เอาแค่ สามพันหกร้อย แล้วกันนะมันสวิงอยู่ประมาณนี้นะฮะ สามพันหกร้อย วัตต์นะฮะ อ่ะนะครับทีนี้มาคำนวณกัน โอ้โหลด เดี๋ยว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 โหลดร้อนจัด ขอพัดลมเป่าโหลดก่อน โอ้ร้อนจัดเลย ดูดิ โอ้โหสองร้อยกว่าองศาเลยฮะ อ่ะเดี๋ยว เป่าโหลดไว้ก่อนเดี๋ยวต้องทดสอบอีกตัวหนึ่ง อ่าไอตัวนี้อินเวอร์เตอร์หม้อแปลงนะครับ คิดแบบกลมๆเล็กกลมๆนะหยาบๆ สามพันหกร้อย วัตต์ อ่าทีนี้การหาประสิทธิภาพเนี่ยเราเอา อ่า ค่ากำลังวัตต์ที่โหลดกินเนี่ยตั้งแล้วก็หารด้วย ที่อินเวอร์เตอร์กินแบตนะครับมันจะเป็นประสิทธิภาพของตัวอินเวอร์เตอร์เนาะ การแปลงพลังงานจาก อ่ DC เป็น เอ ซี นะครับเอา สองพันห้าร้อยแปดสิบ ตั้ง สองห้าแปดศูนย์ หารด้วย สามพันหกร้อย นะครับ อ่า เปอร์เซ็นต์คิดเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่นะ ประสิทธิภาพ เจ็ดสิบเอ็ด จุดหกเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมคิดให้ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกัน นะครับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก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  อ่ะ เจ็ดสิบสอง ให้ เจ็ดสิบสอง เลย นะฮะ เปอร์เซ็นต์ประสิทธิภาพ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คืออินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลง อ่า มีประสิทธิภาพอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ คือ ไอ้หม้อแปลงตัวเนี้ยประสิทธิภาพมันก็อย่างที่ผมบอกนะหม้อแปลง เอ พี ซี ประสิทธิภาพค่อนข้างสูง ค่อนค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะหรือว่าเพื่อนๆท่านใดที่มีอินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงที่เป็นแบบหม้อแปลงเทอร์ลอยเนี่ยลอง ลองใช้วิธีนี้ลองไปคำนวณดูว่าอินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงของท่านมีประสิทธิภาพกี่เปอร์เซ็นต์ใช้โหลดสักประมาณเนี้ย สองพัน วัตต์ อันนี้โหลดผม สองพันห้าร้อย วัตต์นะประมาณโหลดสัก สองพัน วัตต์ขึ้นไปนะ อ่าลองดูว่า อินเวอร์เตอร์ของท่านจะได้ประสิทธิภาพกี่เปอร์เซ็นต์นะครับของผมได้อยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับ อินเวอร์เตอร์แบบ หม้อแปลงนะครับ ทีนี้ อ่า มา เรามาวัด คำนวณประสิทธิภาพอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ไฮบริด แบบ switching นะครับมาผมจะเอาปลั๊กโหลดมาเสียบที่ ตัวนี้นะครับ อินเวอร์เตอร์ switching แล้วดูว่ามันจะกินแบตกี่วัตต์นะครับเสียบแล้วนะ เสียบเข้าไป นี่นะครับ สองพันเจ็ดร้อย สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์อ่ะ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ สองจุดเจ็ดสี่ สองจุดเจ็ดห้ากิโลวัตต์ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ อ่ะเอาเลขกลมๆ สองเจ็ด ห้าศูนย์นะครับการคำนวณก็เหมือนเดิมนะฮะ กินแบตอยู่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ โหลดกินทาง เอ ซี สองพันห้าร้อยแปดสิบ วัตต์ สองห้าแปด ศูนย์ หารด้วย สองเจ็ดห้าศูนย์ อ่า สองเจ็ดห้าศูนย์ เปอร์เซ็นต์เท่ากับ เก้าสิบสามจุดแปด อ้าวผมไปกดโดนอะไรวะ อ่า เก้าสิบสามจุดแปดนะ เก้าสิบสามจุด แปดเปอร์เซ็นต์ อ่าเมื่อกี้ให้ดูอย่างว่ามันกิน อ่ากินกินแบตกี่แอมป์นะฮะ กินแบต กินแบตอยู่ที่ ห้าสิบสี่แอมป์ ห้าสิบสามแอมป์ห้าสิบสี่แอมป์ ตัวอินหม้อแปลงกินแบตอยู่ที่เจ็ดสิบกว่าแอมป์ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด เจ็ดสิบเอ็ดหรือเจ็ดสิบแอมป์ประมาณเนี้ย นะเห็นไหมฮะต่างไหมฮะ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบสามจุดแปด ตัวนี้ได้แค่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง มันมันมันก็ไม่ได้ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวนะบางตัวอาจจะได้แค่ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ก็มีนะขึ้นอยู่กับชนิดของหม้อแปลงนะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์หม้อแปลงเนี่ยถ้าหม้อแปลงเรามีประสิทธิภาพต่ำ อ่าการแปลงพลังงานจาก ดี ซี เป็น เอ ซี ก็จะได้ประสิทธิภาพต่ำนะ อ่าอันนี้อย่างที่ผมบอกนะหม้อแปลง เอ พี ซี ประสิทธิภาพค่อนข้างดีนะครับได้ถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเราคำนวณที่ประมาณ สี่ห้าร้อย วัตต์เนี่ย ประสิทธิภาพมันจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าถ้าใช้โหลดน้อยๆ นะครับตัวนี้ ถ้าใช้โหลดน้อยๆประสิทธิภาพก็จะสูงขึ้นไปอีกเหมือนกันแต่ว่าไม่เยอะซึ่งตัวเนี้ยค่าประสิทธิภาพไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่โหลดที่ อ่าโหลดที่ สองพัน กว่าวัตต์เนี่ยประสิทธิภาพ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ โหลดที่ สี่พัน ห้าพัน วัตต์เนี่ย อ่าประสิทธิภาพอาจจะลดลงไปหน่อยนึงอาจจะเหลือประมาณ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะแต่ตัวเนี้ย นะครับถ้าโหลด สี่ห้าพัน วัตต์เนี่ย ประสิทธิภาพตรงเนี้ยจาก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ อาจจะเหลือแค่ หกสิบห้า หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เพราะว่ายิ่งโหลดสูงมันยิ่งสูญเสียเยอะนะครับมันเป็นมันมันมันเป็นข้อเสียของหม้อแปลงเนาะหม้อแปลงความถี่ต่ำเนาะยิ่งโหลดโหลดกินไฟเยอะๆนะครับประสิทธิภาพการแปลง ดี ซี เป็น เอ ซี ก็จะต่ำลงไปอีก เยอะนะครับ อ่าก็เนี่ยเอามาให้ดูนะครับ ถ้าเราใช้โหลดเท่ากันต่อเนื่องตลอดเวลา นะครับ อ่า ถ้าเราใช้อินเวอร์เตอร์ที่เป็นแบบ หม้อแปลงนะครับ แบตจะหมดก่อนแน่นอนเพราะว่ามันกินกินแบต เนี่ยอย่างที่ผมทดสอบดูกินตั้งเจ็ดสิบประมาณเจ็ดสิบแอมป์ส่วน อินเวอร์เตอร์แบบ switching ตัวนี้นะครับกินประมาณเท่าไหร่อ่ะห้า ห้าสิบกว่าแอมป์ใช่ไหมจำไม่ผิด นะครับ เพราะว่าประสิทธิภาพสูงกว่า อ่า ก็ ไม่ได้เอามาขิงกันนะฮะเพราะว่าผมก็ใช้ทั้งสองอย่างนะครับก็เอามา อ่า คำนวณนะฮะ ให้เพื่อนๆได้ไว้เป็นข้อมูลนะครับว่าอินเวอร์เตอร์ ทั้งสองชนิดเนี่ยประสิทธิภาพมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ข้อดีข้อเสีย มันก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะไม่ใช่ว่า แบบ switching จะดีกว่าหรือแบบหม้อแปลงจะดีกว่ากันข้อดีข้อเสียมันมันมีแตกต่างกัน นะครับ แต่ในเรื่องของการคุ้มค่าด้าน อ่าพลังงานเนี่ยนะครับ ไอ้ตัวนี้จะใช้แล้วจะ ได้ได้พลังงานจากแบตเตอรี่คุ้มกว่าค่อนข้างเยอะ นะฮะ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ก็ไม่ไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าผมแบตน้อยๆเนี่ย ผมค่อนข้างซีเรียสเนาะหมายความว่าแบตที่ผมมีอยู่เนี่ย ถ้าผมใช้อินเวอร์เตอร์ตัวเนี้ยผมจะได้หน่วย เยอะกว่า ใช้อินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงนะครับ ก็ อ่าคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ส่วน การใช้งานอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะฮะ การตั้งค่าต่างๆ เพื่อนๆ อยากให้รีวิวเดี๋ยวรอสักพักก่อนตอนนี้ผมใช้งานได้ประมาณ สอง อาทิตย์เนาะเดี๋ยวรอ ให้ผมใช้งานครบเดือนก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิว แล้วก็วิธีใช้งานวิธีตั้งค่า เราต้องตั้งอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เนื้อหาในคลิปผิดพลาดการใดขออภัย พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ